มาค่ะแม่ๆค่ะวันนี้นะคะ น้องเบียร์จะพามา test น้ำผ้าอ้อมเด็กยูนิโฮปกลิ่นหอมตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีขายในห้างนะคะแม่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 อยากรู้ไหมว่าน้องจุน้ำได้เยอะถึง 600 ml หรือเปล่ามาดูกันเลย ขอบขาของเขาจะมีไปให้ถึง 2 ชั้นนะคะแม่ๆป้องกันการรั่วซึมฉี่หรือว่าของเหลวของน้องๆออกข้างด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะแม่ๆจ๋าผ่านไป 1 นาทีคุณแม่ บอกเลยว่าเขาซึมซับดีมากและที่สำคัญคุณแม่จ๋ามีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาด้วยนะคะสำหรับน้องตัวนี้เดี๋ยวน้องเบียร์จะมาซับให้ดูนะคะ ว่าเขาแห้งดีขนาดไหนนะคะแม่ๆนี่เลยคุณแม่ขาแห้งดีมากตัวนี้ใครนะคะที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ที่อยู่ที่หน้าช่องของเรานะคะ คุณแม่จ๋าลืมบอกไปอีกนะคะ คุณแม่จ๋าตัวนี้จะมีแถบวัดความชื้นให้ด้วยนะคะ ปกติสีของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ พอโดนฉี่น้องๆเข้าไป หรือว่าโดนของเหลวนะคะ น้องจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่จ๋าสะดวกสบายมากแม่ท่านไหนที่สนใจหน้าช่องเลยนะคะ